สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าหวยลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่ 14 เดือน 10 เดือนตุลาคมจ้า2567 จ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 14 เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 11 วันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเราจ้า ให้ไปที่เด่น 3 4 วิ่งรูด สำหรับผลนี่คือแนวทางของเราพลาดไปเนาะโอ้โหก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้านะช่วงนี้ยังจับทางยากอยู่เด้อฮานอยช่วงนี้ก็จับทางยากเนาะจ้ะ ถ้าฮานอยจับทางยากลาวก็จับทางยากคือกัน สำหรับผลจะ6ตัวคือ59 69 92มีแต่เก่าอย่างเดียวเลยสำหรับราง6ตัวกับ59จากของเฮามี89 49เขามาหาเก่าพลาดไปสำหรับรางชุด4ตัวจากของเฮานั่นเองเนาะทั่วไปจะคือ96สำหรับ96ก็พลาดไปเนาะจ้าโอ้โหบน692ล่าง2ตัวบนคือ92มีแต่เก่ากับเก่าเนาะ อ่ะสำหรับวันที่11ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะสำหรับ ลาวพัฒนาของเฮาจ้า แนวทางหวยลาวพัฒนาแอดจอยลงให้2สูตรนะจะมีสูตรเม็ดเดียวสูตรเม็ดเดียวนี่คือเด่นวิ่งรูดอยู่ ตัวเดียวเนาะส่วนอีกสูตรคือสูตรนี้สูตรเดิมนี่คือให้เด่นวิ่งรูดอยู่2ตัวจ้าอ่ะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะส่วนสูตรเม็ดเดียวนี่คือ ถ้าจับเลขเด่นเลข วิ่งรูดไปเป็นแนวทางสูตรเม็ดเดียวได้ก็อาจสิปังแต่ถ้าจับบ่ได้โอกาสพลาดก็ค่อนข้างสูงเนาะเพราะว่าเด่นวิ่งรูดอยู่ตัวเดียวนะจ๊ะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮานะจ๊ะบางเถื่อบางครั้งก็จับได้บางเถื่อบางครั้งก็ พลาดจับพลาดคือกันเนาะถ้ามาตามสูตรถ้าเลขเด่นมาตามสูตรจ้ะ ฝากไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบตัวที่ตรงใจค่อยตามจ้ะสำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น4กับ8วิ่งลูดจ้ะสำหรับลาวพัฒนาสูตรนี้ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่คือในเด่น2ตัวนี้แอดจอยจับไปตัวใดตัวหนึ่ง แต่ว่าเป็นตัวใดอันนี้ก็ รับชมย้อนหลังได้เลยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิจับถูกบ่ สำหรับ เด่น4วิ่งรูด4จ้าสายวิ่งสายรูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็นำไปวิ่งไปรูดได้เลยจ้า4 5 4 6 4 7 4 8 48นี่คือคู่เด่น49สำหรับเด่น8วิ่งรูด8จ้า89 80 81 82 83 กันหาจ้ะ จับให้เป็นแนวทางกันนี่3คู่จะอย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยจ้ะ56 57 58สำหรับ58 85ตัวเดียวกันจะอยู่ชุดกัน56 57 58 3ตัวบนจ้ะ4 8 5อันนี้คือคู่เด่นเลยนะนี่4 8 5 7 4 6 1 5 7 7 8 3ตัวเน้นจ้า3ตัวบนลาววันนี้ขอเน้นไปที่1 5 7 7 4 6กันจ้า6 5 6 5 6 5 7 5 8เน้นไปที่57เด่น8วิ่งรูด8เน้นไปที่พี่น้อง89กับ82เด่น4วิ่งรูด4แอดจอยขอเน้นไปที่48จ้ะ46โอเคเรียบร้อยจ้าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเฮาวันจันทร์มื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าแนวทางมีข่าวมีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอตรวจขออภัยไว้ด้วยละกันจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าแนวทางมีข่าวมีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจะขอให้มาปังๆเด้งๆละกันจ้าเหมือนคอยมาตัวเด่นตัวจอละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า